เทคนิคการนวดปาก การนวดปาก ช่วยกระตุ้นการรับสัมผัสภายนอกและภายในปาก เตรียมความพร้อมกล้ามเนื้อในการรับประทานอาหารและการกลืน ช่วยลดภาวะน้ำลายไหล ท่าที่หนึ่ง การนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบริมฝีปากด้านบน ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสอง นวดด้วยแรงกดปานกลาง เริ่มจากตรงกลางเหนือริมฝีปาก ลูบกดลง แล้วเลื่อนนิ้วไปยังมุมปากทั้งสองข้าง นวดด้วยแรงกดสม่ำเสมอ สิบ ครั้ง ท่าที่สอง การนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบริมฝีปากด้านล่าง ใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองนวดด้วยแรงกดปานกลาง เริ่มจากตรงกลางใต้ริมฝีปากด้านล่าง ลูบกดขึ้น แล้วเลื่อนไปยังมุมปากทั้งสองข้าง นวดด้วยแรงกดสม่ำเสมอ สิบ ครั้ง ท่าที่สาม การนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อรอบริมฝีปากอย่างเร็ว ใช้นิ้วนวดกดในทิศทางตรงกันข้ามกับการห่อปาก ด้วยแรงกดปานกลางอย่างรวดเร็ว นวดด้วยแรงกดสม่ำเสมอ ทำสองรอบริมฝีปาก ท่าที่สี่ การนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อลิ้น ใช้ไม้หรือด้ามแปรงสีฟัน นวดด้วยแรงกดเป็นวงกลมบริเวณกลางลิ้น ทำซ้ำสิบครั้ง ไม่ควรกระตุ้นถึงโคนลิ้น เนื่องจากจะทำให้น้องอยากอาเจียน ท่าที่ห้า การนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อกระพุ้งแก้ม ใช้ไม้หรือด้ามแปรงสีฟัน นวดด้วยแรงกดเป็นวงกลม บริเวณกระพุ้งแก้มทั้งสองข้าง ทำซ้ำสิบครั้ง ทั้งสองข้าง นวดเป็นประจำก่อนอาหาร สิบห้าถึงยี่สิบ นาที สองถึงสาม ครั้งต่อวัน งดกระตุ้นเมื่อน้องมีแผลในช่องปาก ขอบคุณค่ะ